สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 5 ธันวาคม 2568 ขณะนี้เวลาบ่าย 3:30 วันนี้เป็นวันพ่อแห่งชาติ ผมเข้ามาในสวนก็เข้ามาดูต้นไม้ กำลังจะ คุยกับเพื่อนๆถึง สิ่งที่เราจะเห็นหลังจากที่เราปลูกต้นไม้ ปลูกแบบ ค่อยเป็นค่อยไป ไม่ได้ปลูกครั้งเดียวแล้วก็จบ ในเวลาประมาณ 25 ปีขึ้นไป เราจะเห็นอะไรบ้าง โดยถอดแบบมาจากสวนของผมเอง ซึ่งแปลงจากสวนยางพาราแล้วผมก็ ปลูกเป็น พืชแซมเป็น ไม้ เศรษฐกิจบ้างไม้ท้องถิ่นบ้าง วันนี้เราก็จะมาคุยกัน เริ่มแรกที่จะ ให้เพื่อนๆได้ดู ต้นนี้เป็นมะฮอกกานี ต้นสูงร่มประมาณ 20 เมตร ต้นเปลาตรงใบจะแตก ร่องเปลือกจะแตกเป็นสีขาว เพื่อนๆจะเห็นนี่คือความสวยงามของไม้ฮอกกานี ไม้ฮอกกานีนี่สามารถใช้ เป็นไม้ในเชิงโครงสร้างหรือทำเฟอร์นิเจอร์ต่างๆที่ผมได้พูดไปหลาย EP แล้ว นี่คืออายุประมาณ เสสว่าไม้ต้นนี้ประมาณ 15 ปี เอามาลง ปลูกจาก พันธุ์ที่เป็น ถุงชำ เอามาลงไปเรื่อยๆวิธีปลูกของผมก็ลงมาเข้ามาในสวนก็เอามาปลูก วันละต้น2ต้นหรือ 4-5 ต้น ต้นนี้เป็นไม้ที่เกิดขึ้นเองที่ข้างหน้าเนี่ยเพื่อนๆเนี่ย เป็นต้นว่านา นก มาถ่ายมูลไว้แล้วผมก็ทิ้งปล่อยเราพยายามที่จะปกติว่าเนี่ยเขาจะ เป็นไม้ เนื้อเหนียวแล้วก็ ค่อนข้างที่จะแตกกิ่งก้านที่ระดับความสูง สักประมาณ2 เมตรเขาก็แตกกิ่งแล้ว แต่ต้นนี้ผมพยายามที่จะเล็ดกิ่งลานกิ่งของเขา ออกเพื่อจะให้รูปทรงต้นเป็นต้นที่สูงขึ้น จะเห็นว่าสวนของผมเนี่ยจะปลูกเป็น ไม้มีหลายระดับมาก นี่ก็เป็น ตะเคียนทองซึ่งปลูกมาหลายปีแล้วเหมือนกันร่วม10 ปี แต่ตรงนี้อยู่ใกล้กับต้นไม้ที่เป็น ต้น เล็บเหยี่ยว ต้นโตมากเพราะฉะนั้นมันจะไม่มีแสงก็ค่อนข้าง จะโตช้า เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็จะเห็นว่า มันไม่ค่อยงอกงามเท่าไหร่ไม่ค่อยเติบโตเท่าไหร่ อันนี้ก็เป็นอีกต้นหนึ่ง เป็นมะฮอกกานี ปลูกขึ้นสูงจะลูดเหมือนกันอายุรุ่นราวคราวเดียวกับไปต้นที่ผมโชว์ตะกี้ มะฮอกกานีนี่เราจะเห็นต้นลำต้นของเขานี่จะเป็นสีขาวแตก ผมถ่ายทำแสงให้เพื่อนๆได้ดู นี่ก็เป็นตะเคียนทอง ตะเคียนทองจริงๆไม้เป็นคนต้องการค้าเป็นไม้ ที่ค่อนข้างชอบน้ำ เพราะฉะนั้น พอเอามาปลูกผมตอนแรกๆผมก็เอามาลงไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นก็ไอ้ตรงนี้มันจะอยู่ค่อนข้างที่จะเนินหน่อยหนึ่ง แต่เขาก็โตไปได้ แล้วก็ อาจจะล้าหลังเพื่อนหน่อยหนึ่งเพราะว่าอยู่ในที่ร่ม สภาพสวนของผมเนื่องจากเป็น สวนป่าเป็นสวนผสมไปเรื่อยๆปลูก เป็นสะสมพันไม้เพราะฉะนั้นใน แสงที่จะมี ก็น้อยลงเป็นธรรมดาเพราะฉะนั้นก็การลดทอนของแสงก็มีผลต่อการเจริญเติบโตของต้นไม้ เดี๋ยวผมจะพาไป ดูสัก น่าจะได้สักประมาณสัก10-15 นาทีแล้วดูว่าในสวน มีละไม้หลายรุ่นหลายระดับที่มาปลูกส่วนมากผมก็บอกเอาไผ่เพราะผมเป็นคนที่ชอบไผ่ เพราะผมเชื่อในทฤษฎีของ ในหลวงร.9ของเรา ที่บอกว่าไผ่เนี่ยจะ ให้ใบ เนี่ยพอตัดแล้วก็ใบที่อยู่กองเนี่ยจะ กลายเป็นธาตุอาหารให้ กับ แล้วก็พลิกฟื้นผืนดินให้ของเราให้ในสวนของเรา เดี๋ยวจะพาไปดู ข้างหน้านี่จะเป็นต้นเพื่อนๆอาจจะไม่ค่อยได้คุ้นชื่อเพราะไม่ได้เป็นไม้เศรษฐกิจ แต่เป็นไม้ที่มีเนื้อเหนียว ใบมันโตหนา ต้นนี้ก็เรียกกันว่าต้นชะเมา ต้นนี้ก็ผมก็ถอนใช้วิธีการถอน เอามาจากสวนอีกแปลงหนึ่งเอามาลงเอามาหน้าฝนก็เอามา ใช้ไม้นำแล้วก็ ฝังดินแล้วก็เหยียบ แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้อันนี้น่าจะประมาณ 14-15 ปี ไม้ของเขานี่จะ แข็งเหนียวแล้วก็ ยากในการแปรรูป เพราะฉะนั้น จะไม่ค่อยนิยมมากนักแต่เป็นไม้พื้นถิ่นที่ชาวบ้านก็มาทำเป็นระแนงอะไรต่างๆ นี่ก็อีกต้นหนึ่งเป็น ยุคนั้นผมอาจจะได้มาพร้อมๆกัน เป็นเมาคณี มี ผมเข้าใจว่าในสวนของผมน่าจะมีร่วม20ต้น ขนาดนี้ ปลูกใน รุ่นราวคราวเดียวกัน บางครั้งผมในสวนเนี่ยผมเห็น พืชที่น่าสนใจไม้ที่น่าสนใจผมก็มาปลูก โดยบางทีก็ไม่ได้ศึกษาอย่างต้นนี้ก็คือ ต้นหูหนูหรือต้นล่ำซำเอามาปลูก นี่น่าจะเป็นปีที่4ก็ เจริญเติบโตค่อนข้างช้า แล้วก็มีวัชพืชขึ้นผมไม่ได้ค่อยตกแต่ง แต่ว่าก็ถือว่า เติบโตได้ดีเหมือนกัน เป็นไม้สวยทรงสวยพุ่ม สวยงามมากปกติ ถ้าเกิดเป็นไม้ล้อมนี่จะราคาค่อนข้างแพง จะเห็นว่าในสวนของผมจะปลูกด้วยเต็มไปด้วย พืชที่หลากหลายเพราะผมต้องการสะสมพันธุ์ อันนี้เป็นต้นชะมวง ชะมวงที่เพื่อนๆรู้จัก เพื่อนภาคอื่นอาจจะไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่ภาคตะวันออกกับภาคใต้ เป็นพืชที่มีใบ หนามันแล้วก็ ใบของเขาจะมีรสชาติที่เปรี้ยว เอามา ทำแกง หลายๆพื้นที่ภาคตะวันออกเมืองจันทร์ระยองเนี่ยผมก็เคยทำเป็น EP หนึ่ง เพื่อนๆก็ไปหาดูกัน ผลของเขาก็คล้ายๆกับมังคุด นี่คือต้นของเขา ตอนนี้ต้นเขาประมาณลำต้นเนี่ย สูงสักประมาณ8 นิ้วถึง8 นิ้ว อันนี้ก็ ส่วนมากก็ข้างล่างมันข้างใต้ต้นมันก็เป็นต้นลูกสามารถที่จะถอนเอาไปชำเอาไปปลูกลงดินได้เลย เดี๋ยวจะพาไปดูต้นนี้ก็ต้นอีกอันหนึ่ง ที่ผมเคยไปทำ EP เดียวๆกับเรื่อง ต้นไม้ที่ ไอ้ต้นนี้น่าจะ โตระดับต้นๆของ ไอ้สวน ต้นนี้เป็น ไม้สวย เป็นอินทนิลน้ำ ไม้เนื้อเนียนสวยงามมาก ทำเฟอร์นิเจอร์ตกแต่ง ไอ้นี่น่าจะประมาณ 20 นิ้วละ ต้นนี้ ผมจำได้พี่ชายเอาบอนมาให้ผม กระถางหนึ่งแล้วในต้นบอนเนี่ย มันจะมี ตอนแรกผมเข้าใจว่าจะเป็นตะแบก มี ต้นไม้ยืนต้นผมก็แยกถุงแล้วมาชำพอมันโตขึ้นผมก็มาลงในสวน ในอายุประมาณร่วม20 ปีต้นนี้ ประมาณนั้น ผมก็เอาไอ้พวก กล้วยไม้ต่างๆก็เอามา เที่ยว ทาบออกมาพันไว้ เพิ่มสีสัน จะเห็นว่ามีหลายหลากหลายรุ่น อันนี้เป็นตะเคียนทอง อันนี้น่าจะประมาณร่วม10 ปี แต่เนื่องจากอยู่ในที่ร่มแล้วก็อยู่ที่ร่องน้ำ ก็จะเจริญเติบโตได้ดีแต่เป็นไปด้วยความ ล่าช้าเพราะว่า ข้อจำกัด เรื่องแสง ในสวนของผมก็จะเห็นเป็นป่าไผ่ ไผ่ส่วนมากเป็นไผ่พื้นเมืองไผ่ ผากที่เอาไปใช้สอยใช้ทำค้ำใช้ทำเล้าไก่อะไรทำนองนี้ ผมก็มาเจ้ามาปลูกไว้ ไผ่ที่มาปลูกที่นี่ส่วนมากก็จะ แสงได้รับแสงน้อยเพราะฉะนั้นก็จะไม่ค่อยโต เพราะฉะนั้นก็ปล่อยไปตาม ยถากรรมของเขา ผมต้องการที่จะสร้างป่าแบบหลากหลาย เพราะฉะนั้นก็ไม่ได้คำนึงถึงว่า จะต้อง ตัดแบบนู้นแบบนี้ถ้าเกิดเขาสามารถที่จะขึ้นไปได้ก็ ให้เขาอยู่กันไปแบบ แบ่งปัน นี่ก็มะฮอกกานี ต้นนี้ข้างหน้านี่ถ้าเกิดลายขาวดำแบบนี้นี่ก็คือ ตะเคียนทองนั่นเอง เพื่อนๆจะเห็นว่าต้นนี้น่าจะประมาณ 14-15 ปี พอเป็นไปได้ สูงความสูงอาจจะน้อยลงเพราะข้างบนเนี่ยยอด ขาดไปอาจจะแมลงกินอะไรต่างๆแล้วก็ ผมก็ปล่อยทิ้งข้างล่างก็ปล่อยให้เป็น ไม้เติบโตแบบธรรมชาติ นี่เป็นไม้อีกชนิดหนึ่งที่เพื่อนๆ กล้องผมอาจจะ สั่นหน่อยหนึ่งไอ้ตัวนี้ ต้นติ้ว ภาษาปากใต้เขาเรียกว่าแต้ว ผลสามารถใบยอด สีชมพูสวยงามมาก ไม้เนื้อแข็ง สมัยผมเด็กๆนี่ คุณพ่อชอบไปมาตัด แล้วไปเผาถ่านให้ความร้อนที่ค่อนข้างแรง ไฟแรง ให้ความร้อนสูง เพราะฉะนั้นชาวบ้านก็จะนิยมไปตัดไปเผาถ่าน ตรงนี้จะค่อนข้างมีอยู่หลายกอหลายต้นเหมือนกัน อันนี้เกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติ ต้นนี้เป็น น่าจะ 6-7 ปี เป็นต้นมหาด ต้นเล็กอยู่ ก็จะพืชขึ้นแล้ว ผมก็เอามาลงไปเรื่อยๆ ทุกครั้งที่ผมเดินในสวนผมก็จะ ถือพร้ามาแล้วก็ถ้าเกิดเห็นไอ้พวก เถาวัลย์หรือวัชพืชผมก็ใช้วิธีถางแบบนี้ แล้วก็ปล่อยทิ้งเขา นี่คือต้นมหาด ไม้ที่มี คุณค่าในเชิงสมุนไพรเข้าไปทำเกี่ยวกับบำรุง ความงามอะไรต่างๆนี่คือต้นติ้วหรือต้นแต้วที่ผมบอกตะกี้ ไอ้ต้นนี้ต้นโตที่สุดในสวนแล้วที่ผมเว้นไว้ ต้นของเขาจะมีหนาม แหลมๆถ้าเดินไม่ระวังไป ไอ้มันทิ่มมันตำแล้วก็ เจ็บไปหลายวัน ต้นติ้ว นี่คือลูกเล็กๆของต้นติ้ว หรือแต้ว ภาษาภาคใต้เขาเรียกแต้ว จะเห็นว่าเพื่อนๆจะเห็นว่าในสวนของผมเนี่ยจะต้นไม้จะมีหลากไซส์เพราะผมใช้วิธีการปลูกคือมีเวลาก็เอามาลงเห็นช่องว่างก็เอามาใส่ ทันทีเพราะฉะนั้นจะ ไม่เห็นพืชที่เป็นแถวแล้วก็มีระเบียบมีอะไรต่างๆหรือว่าจะเป็นแนว ที่โตเท่าๆใกล้เคียงกันจะค่อนข้างน้อย ตัวนี้ก็ยางนา ยางนานี่น่าจะประมาณสัก10 ปี10 กว่าปีนะไม่ถึง15 ปีต้นนี้ ยางนาของเขาเนี่ยต้นประมาณ10 กว่าปีนี่ก็จะแตกแบบนี้ แต่พอต้นโตสักประมาณ 50-60 ปีนี่ต้นของเขาจะขาวสวย ไอ้ต้นนี้เพื่อนๆจะเห็นว่ามันแตก ขึ้นข้างบนเนี่ยเราจะเห็นกิ่งก้านของเขา เขาจะริดเองโดยธรรมชาติ อันนี้ ต้น ตะแบก ตะแบกนา ตะแบก กับอินทนิลต่างกันอย่างไรอินทนิลนี่ก็จะต้นของเขาจะไม่มีเกล็ดแบบนี้ ถ้าเป็นตะแบกนี่จะมีเกล็ดคล้ายๆฝรั่งต้นฝรั่ง เพื่อนๆจะเห็นว่ามันมีเกล็ด ต้นสะเหลา หรือต้น อีกอันหนึ่งที่ชอบปลูกในเขตทางหลวงต้นของเขานี่จะสีออกดำ ต้นพวกนี้จะมีดอกที่ใกล้ใกล้กันใกล้เคียงกัน จะเห็นว่าในบริเวณนี้เป็นสวนยางเก่าแล้วผมเอามาปลูกแทรก เพราะฉะนั้นเพื่อนๆ จะเห็นว่า ในต้นไม้แต่ละต้นค่อนข้างที่จะ ไซส์ที่ค่อนข้างแตกต่าง ไอ้นี้ก็ต้นพยอม อันนี้ต้นประมาณสัก6 นิ้ว พยอมเป็นไม้เนื้อแข็งไม้ดอกหอมมาก ข้างหน้าอีกต้นหนึ่ง เป็นพยอมเหมือนกัน เพื่อนๆจะเห็นว่า ต้นของเขาถึงแม้จะมีโค้งงอแต่ว่า ลักษณะดูแล้วสวยงาม ดูใบของเขา ส่วนในพืชเล็กๆเนี่ยเป็นพืชพื้นถิ่นบางทีผมก็ไม่รู้จักแต่ใน ทั้งภาษาถิ่นและภาษากลาง เพราะฉะนั้นก็พยายามที่จะหาบางไก่ต้นที่มีประโยชน์เอามาใช้ในเชิงสมุนไพรผมก็พยายามที่จะหามาแล้วก็ทำเป็นEP ให้เพื่อนได้ศึกษาอย่างต้นนี้ เป็นต้นหมุยที่เขาใช้กินเป็นปักแนมหรือหัสคุณนั่นเอง ต้นหมุยเนี่ย หมุยมี2ชนิดก็คือหมุยที่มี ใบออกมามีน้ำมันแล้วก็มีกลิ่นหอม อีกอันนึงก็มีน้ำมันเหมือนกันแต่ กลิ่นค่อนข้างฉุนเพราะฉะนั้นกินไม่ได้กินได้แต่ว่า กินไม่ลงเพราะว่า มันกลิ่นมันฉุนมากมันขม นี่ก็เกิดเองธรรมชาติเหมือนกัน ต้นนี้ก็คือต้นลักษณะแบบนี้คือต้นพลองสีน้ำเงิน ดอกสวย อันนี้ก็เกิดเองธรรมชาติ นี่อีกต้นหนึ่ง เป็นยางนา นี่ผมเดิน ในพื้นที่ประมาณ ยางนาอีกต้นหนึ่ง พื้นที่ประมาณ ที่ผมเดินเนี่ยสักประมาณ1ไร่ เพราะฉะนั้น ถ้าจะเดินให้ครบทั้ง10ไร่เนี่ยก็คงใช้เวลาค่อนข้างยาวนาน ยางนาเป็น ไม้ที่เปลาตรงสวยนี่ขนาดอายุประมาณ15ต้นนี้น่าจะประมาณ15ปี 15 ปีเปลาตรงเพื่อนๆดู ขึ้นสูงชะลูดแบบนี้แล้วมันลิดกิ่งขึ้นไป เพื่อนๆถ้าเกิดสนใจลองไปดูใน EP 1ของผมมีต้นยางอายุประมาณ80ปี ต้นเปลาตรงสวยงามมาก พอปลูกแล้วถึงแม้จะมีคนมาขอซื้อบางทีเราก็ไม่อยากขาย เพราะมันมีความผูกพัน ไม้ทุกต้นในสวนนี้ เพื่อนๆจะเห็นผมเป็นคนปลูก ลงมือปลูกด้วยตัวของผมเองทุกต้น นี่ก็ยางนาอีกต้นหนึ่ง มันย้อนแสงหน่อยหนึ่ง ไอ้ต้นนี้ก็ปลูกใกล้เคียงกัน ผมพอมีโอกาสผมก็จะถอนไอ้ลักษณะยางนาเนี่ยจะขุดมาแล้วก็มาฝังหน้าฝน อันนี้เป็นไม้ขุดล้อมที่ นิยมไปปลูกในบ้านในเมือง เป็นแคนา อันนี้ก็เกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติเหมือนกัน แคนาดอกสีขาวเป็นรูปแตร บริเวณตรงนี้ผมจะไม่ได้ค่อยได้ลงต้นสักมากนักเพราะว่า มันจะเป็น บริเวณที่ มี ต้นแม่ของมันอยู่ใกล้ๆเพราะฉะนั้นลูกมันก็จะ ปลิวมากับสายลมแล้วก็ งอกขึ้นเองโดยธรรมชาติอย่างต้นที่ผมโชว์อยู่เนี่ย ผมไม่ได้ปลูกเองเป็นใน เมล็ด ที่ปลิวมาตามลมแล้วงอก ในธรรมชาติเองในธรรมชาติ ข้างที่เห็นนี่ ก็เป็น ตะเคียนทองเพื่อนๆจะเห็นพอแมลงมาทำลายมัน เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูแมลงทำลายมันก็จะหักโค่นแล้วเกิดเป็นชัน ซึ่ง เขาบอกรักษาเอาไปใช้รักษาทำยาสมุนไพรอะไรต่างๆลองไปดูผมเคยทำเป็น EP 1เกี่ยวกับตะเคียนทอง นี่ ไอ้ต้นนี้ผมก็ถอนมาเหมือนกันสักอายุ กฐิน ไม้ตระกูลกฐินไม้อากาเซีย เกเซียไอ้นี่ก็เรียกกัน เป็นกฐินเทพา ปลูกเพื่อต้องการใบ เพื่อต้องการที่จะบำรุงดิน นั้นผมก็ถอนมาปลูกแล้วมันโตเร็วมากนี่อายุประมาณสัก2 ปีเศษๆเพื่อนๆดู ต้นนี้เป็น ไม้ที่เกษตรกรชอบใช้ทำเป็นเครื่องไม้เครื่องมือ ไอ้ต้น ตีนนก หรือปักใต้เรียกไม้นน ไม้เนื้อแข็งขาวออกเหลืองสวย แต่งรูปได้ง่ายทำคันไถทำ เกี่ยวกับอุปกรณ์การเกษตรต่างๆ ก็จะเอาเกิดขึ้นเองผมก็เว้นไว้ ให้เขาขึ้นไปตามธรรมชาติเพื่อนๆจะเห็นว่า ไซส์ต่างๆขนาดต่างๆที่มันเกิดในสวนผมเนี่ยในป่าในสวนป่าของผมเนี่ยจะหาต้นที่อายุใกล้เคียงกันนะมันค่อนข้างยาก อย่างไอ้ต้นนี้ก็ว่าต้นเล็กๆในนี้อายุน่าจะประมาณสัก 3-4 ปี พอไปดูอีกต้นหนึ่งอยู่ใกล้ๆริมทาง อันนี้เป็นปาล์มเจ้าเมืองตรัง ที่ผมเคยถ่ายทำ EP ให้เพื่อนๆได้ดูแล้ว นี่ก็คือต้นว่า ต้นว่านี่จะเป็นพืชที่ชอบน้ำ บางทีที่เป็นเนินเป็นโคกอะไรก็สามารถอยู่ได้ บางหลายต้นมันเกิดเองตามธรรมชาติผมก็ปล่อยทิ้งไว้ ตรงนี้ก็จะมี น่าจะเป็นต้นท้ายๆแล้วผมคงจะคลิปมันจะยาวจนเกินไป อันนี้เป็นต้นสักทอง เอามาปลูกไว้ เพราะแถวนี้ไม่ค่อยมีผมก็เลยเอามาปลูกไว้ต้นนี้น่าจะประมาณ10 ปี นี่คือสิ่งที่เพื่อนๆจะเห็นจาก ใครๆที่ชอบต้นไม้เพราะงั้นก็ปลูกแล้วเราพออายุประมาณสัก10 ถึง 15 ปีหรือ20 ปีนี้เพื่อนๆจะเห็นลักษณะต้นไม้แบบนี้ อย่างน้อยที่สุดประมาณ8 นิ้ว 10 นิ้ว แล้วแต่ละชนิด แล้วความสุขของเราก็คือว่าเราได้ชื่นชมสิ่งที่เราปลูกเราสร้าง มากับมือ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสต่อๆไปผมก็จะไป ทำคลิปใน ส่วนต่างๆในส่วนอื่นๆของสวนให้เพื่อนๆได้รับชมกัน หน้านี้ก็สวนค่อนข้างรกหน่อย ก็โอเคขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปค่อนข้างยาวประมาณ 24-25 นาทีก็เป็นการ ถ้าเพื่อนๆมีความอดทนที่จะดูชม ชอบในแนวป่าก็ดูกันได้แต่ว่าถ้าเกิดไม่ ดูมาสักหน่อยก็ไม่เป็นไร อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามช่องสวนป่า สิรินันดาห้วยยอดตรังด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ